อันนี้เป็นตู้เจ้าของบอกว่า 27 ปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยบานพับซ่อนนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าบานพับซ่อนเป็นยังไง คือเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งสมัยปัจจุบันเป็นบานพับถ้วยนะแต่บานพับซ่อนเนี่ยข้อดีคือเขาไม่ค่อยตกบานไม่ค่อยตกไม่ต้องปรับบ่อยนะฮะแต่ข้อเสียก็คือว่าใส่บานยาวไม่ได้อะต้องเป็นบานสั้นๆ แบบนี้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยบานสั้นแล้วบานพับซ่อนเนี่ยเขาจะมีการบากนะฮะบากข้างล่างจะทำตายตัวข้างบนจะทำไว้สำหรับดึงเข้าดึงออกเพื่อสามารถที่จะสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็มีการบังใบแบบนี้นะครับ นี่คือบานพับซ่อนมาวันนี้เลยอยากจะมาเปิดขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วเปิดเพื่อให้สมาชิกได้รู้จักอย่างรางเห็นไหมฮะอันนี้คือรางรับข้าง ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้ว ปัจจุบันจะเป็นรางรับใต้นะแล้วก็รางลูกปืน ปัจจุบันอาจจะมีนะแต่เพียงแต่ว่าจะไม่ค่อยได้รับความนิยมในการใช้นะอันนี้คือรางรับใต้ นี่คือการบังใบประตูนะอันนี้คือก้ามปูนะครับก้ามปูและบานพับซ่อนนะตรงนี้บานพับซ่อนข้อดีคือทน ถ้าไม่อย่างนั้น 27 ปีนี่อยู่ไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะบานพับอุปกรณ์ฟิตติ้งอยู่หมดเลย เพราะว่าใช้อุปกรณ์รุ่นเก่ารุ่นเดิมที่ปัจจุบันนั้นช่างไม่นิยมใช้ แต่ถ้าถามผมบอกว่าแข็งแรงเลยนะ ถ้าเป็นบานพับซ่อนแบบนี้เห็นไหมฮะบานพับถ้วยไม่มีให้เห็นนะ ถ้าเป็นบานพับถ้วยถ้าไม่สนิมก็หลุดนะอันนี้ไม่หลุดเลย แล้วก็มีการบังใบนะบังใบก็คือข้อดีไม่มีร่องไม่มีรูนะครับ แต่ข้อเสียก็คือต้องเปิดบานขวาก่อนแล้วค่อยเปิดบานซ้ายนะครับขอบคุณครับผมครับ